ครับต่อไปเราก็จะมาเพิ่มคณะกรรมการนะครับ ก็ มาที่ประกาศจัดซื้อจัดจ้างนะครับแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางตัวนี้นะครับ รายละเอียดแก้ไขแต่งตั้ง ก็เพิ่มชื่อนะครับ ก็คลิกสีเขียวครับก็ คลิก อย่างนี้นะครับก็ ใส่เลยนะครับก็เป็น ประธานนะครับคณะกรรมการเนี่ยเป็นพัสดุได้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรในการแต่งตั้งกำหนดราคากลาง นะครับ ครับ ครับแล้วก็เพิ่มอีกนะครับ3คน เพิ่มอีกคลิกสีเขียวนะฮะ ก็ตามที่เราตั้งไว้นะครับ ผมมีไฟล์อยู่พิมพ์ทำไมล่ะ ตัวนี้ครับ คอนโทรลมาวางเลย <coughs> ไม่มีพิมพ์เยอะไป <laughs> พิมพ์เยอะไปก็จะไม่มีนะครับ ครับผม ก็เป็นกรรมการนะครับ เนื่องจากโรงเรียนของผมมีครูผู้ชายอยู่3ท่านเท่านั้นนะครับ ก็ ส่วนมากจะใช้ผู้ชายครับตัวนี้หรือมันก็ตัวนี้ก็ผอ.ก็เป็นได้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เป็นไม่ได้ นะครับ ไม่ได้ห้ามนะครับว่าการเงินเป็นได้ไหมนะครับ การกำหนดราคากลางนะครับ ไม่มีกฎหมายห้ามนะที่อ่านมาก็ไม่เห็นมีนะครับ ก็บันทึกครับ ก็ จะทำร่างคำสั่ง บันทึกตอบตกลงนะก็ไปขั้นตอนที่2เรามีแล้วนะครับตัวเนี้ย นะครับ บันทึกตอบตกลงครับจากตัวนี้นะครับเนี่ยที่ผมแต่งตั้งไว้วันที่1 เมษายน มาดูว่าจะย้อนไปวันที่1ได้ไหมนะครับเพราะว่า ตอบตกลงถ้าใครจะใช้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม แนะนำหน่อยว่ามันจะแก้ไขได้ไหม มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ตัวนี้ ถ้า จะเอาครูขึ้นไปได้ไหม ไม่ได้ทำไมมันทำให้ตกลงมานะครับมันเป็นตารางในนี้นะครับมันไม่สวยงาม ก็ไม่ได้ครับผมก็จะไปก่อนนะครับก็ กลับสู่หน้าหลักครับ บันทึกที่เลขที่นะครับ ก็คำสั่งเลขที่ 22 นะครับ ทับ 2563 วันที่ตัวนี้วันที่ 1/05 เดี๋ยวมาจัดให้ 01052563 นะครับ ก็ 01052563 นะครับ ก็บันทึกได้นะครับ นี่ก็ไปขั้นตอนที่2นะครับ ก็ สั่งพิมพ์มาก็ได้ แต่ว่าผมจะมีนอกระบบแล้ว ผมก็จะไม่พิมพ์นะครับ ก็กลับสู่หน้าหลักนะครับ ก็ ดำเนินการขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการแล้วเสร็จของการบันทึกคณะกรรมการ นะครับ ราคากลาง นะครับ ก็เท่านี้ครับ